หลังจากที่มีฝนตกในหลาย ๆ พื้นที่ สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หลังที่มีฝนตกลงมาในระยะนี้ก็ส่งผลให้มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยครับ สำนักงานชลประทานที่ 1 ระบุสถานการณ์น้ำในเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล มีปริมาณน้ำอยู่ที่ 133.789 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ 50 ของความจุอ่าง โดยมีแผนส่งน้ำฤดูฝนในปี 2565 ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรในพื้นที่โครงการ 55 ล้านลูกบาศก์เมตร เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงพฤศจิกายน โดยมีแผนในการส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับสองฝั่งแม่น้ำปิงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และลำพูน ในกรณีที่ฝนทิ้งช่วงไว้อยู่ที่ 8 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
ขณะที่เขื่อนแม่กวงอุดมธารานะคะก็มีปริมาณน้ำอยู่ที่ 93.663 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ 36 ของความจุค่ะ โดยมีแผนส่งน้ำฤดูฝนปี 2565 ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร ในเขตพื้นที่โครงการไว้อยู่ที่ 85 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ
ส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง 19 แห่งนะครับ ก็มีปริมาณน้ำอยู่ที่ 70.954 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ 51 ของความจุ โดยมีแผนในการส่งน้ำให้สำหรับการเพาะปลูกพืชฤดูฝน ปี 2565 วางแผนไว้ที่ 523,700 ขออภัยครับ 523,072 ไร่ ปลูกไม้ผล 266,671 ไร่ครับ
ส่วนการเตรียมแผนรับมืออุทกภัยนะคะสำนักงานชลประทานที่ 1 ค่ะได้ดำเนินการโครงการแก้มลิงที่อยู่ในเขตพื้นที่โครงการส่งน้ำแม่แตงเพื่อเป็นแหล่งเก็บกักน้ำสำรองจำนวน 7 แห่งค่ะความจุเก็บกักรวม 3.959 ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันได้ผ่านน้ำไปแล้วนะคะประมาณ 2.0 ขออภัยค่ะ 2.408 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ
ก็ถือว่าช่วยเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ